และแล้วนะครับท่านผู้ชม วันที่ผมรอคอยนะครับผมกับการอัปเดตผีตัวละครใหม่ในเกม Soul Eye Demon Clown Horror นั่นเองนะครับผมอู้หูกับการอัปเดตผี สาม ตัวที่เข้ามาอยู่ในเกมนี้นะครับผม อย่างแรกนะครับผมก็คือผีแจ็คคูร่านะครับ อันที่ สอง จะเป็นผีคร็อกแมนนะครับ อันดับที่ สาม ก็คือ Assess
Assassin.
Assess Assess นะครับไม่รู้ออกเสียงยังไงนะฮะ โอเคนะฮะผมแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามาเล่นกันในด่านที่ เรามาเล่นกับผีที่มีชื่อว่าแดคูล่ากันก่อนดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่น่าจะใช่แดคูล่านั่นแหละครับ จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย Let's go Let's go มานะครับ มาดูกันว่าผีแดคูล่าในเกม Soul Eye Demon Clown Horror จะเป็นยังไง ไปรับชมกันครับ โอ้เสียมาแล้วครับ อ๋อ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  ยินดีต้อนรับเข้าสู่แดคูล่า เอาละหาถุงกันครับท่านผู้ชม นี่ครับไม่ใช่ถุงสี่กล่องนะครับ ไม่ได้มาวิ่งนานจัดไม่ได้มาวิ่งนานจัดโอเค อืม เฮ้ย อะไรอะทุกคน ผมได้ยินเสียง ไหน ไหน วิ่งก่อน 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 วิ่งก่อนได้ไหมอ่ะ อ่าผีมาอ่าผีมา ไหน ขอดูหน่อย เอออยู่ไหน โอ้ออกมาซะเออได้ยินไหม โอ้ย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 วิ่ง วิ่ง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 หนีผี วิ่งให้เร็ว วิ่งให้เร็วครับ จังหวะนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ วิ่ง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 ไปครับผม จังหวะนี้ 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 เอ้ยออกมาหมุนวนแล้วก็เวียนแล้ววนไม่ใช่นะฮะผม โอเค ฮึจุบ เก็บกอง โอเค โอเคสิบเอ็ดสิบสอง ไอ สิบสาม โอเคครับ ต่อไป ไม่มีนะครับ อยู่ตรงไหน สิบสี่ สิบห้า สิบห้าล่ะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย สิบ ยาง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  อุ้ยมีหน้ากากด้วยทุกคนตรงนี้ เอ๊ะอยู่ไหนวะโอ้ย หาไม่เจอ โอ้ยฉันเห็นมันแล้วฉันเห็นมันแล้วโอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนจูกี้ หลบแบบ The Matrix
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วฉันเข้ามันมันไม่ได้ไม่นะไม่ <laughs> มันอยู่ไหนเฮ้ยฉันเห็นมันแล้วฉันเห็นมันแล้ว มาสิบแปดแล้ว
วิ่งไปยาวๆวู้ฮู้ อืมโอ้ยฉันเห็นมันมันอยู่ในนั้นมันออกไม่ได้ โอ้ฉันเห็นมันอีกแล้วฉันเห็นมันอีกแล้ว จุ๊บนี่เคยเห็นบ้านโลแบบขั้นเทพ
อีมันไปไหนของมันมันไล่อะฉันหามันไม่เจออีกแล้วเออแต่เสียงฉันนี่เป็นอะไรวะเนี่ยแดคูล่าเสียงติดคอ
ไม่มีค้างคาวไหนเลย ความจริงควรควรมีค้างคาว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สิบเก้ายี่สิบ สวย จับตาดูดีๆนะครับทุกคนผมจะวิ่งหนีแดคูล่าแบบมันที่สุดนะฮะสามสองหนึ่งวูบวูบมาอยู่ไหน
เฮ้ยฉันเห็นมันแล้วฉันเห็นมันแล้วไปครับไปไปไป
จังหวะนี้จังหวะนี้ซับสาม ใครโอ้โหแต่จะเอาต่อหน้าแดคูล่าให้ดูสักหน่อยไม่พลาดจริงๆ ไม่ใช่ครับ โอ้ โอเค เย้นะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับแดคูล่านะครับผมนะฮะ ก็ นะฮะผมขอเล่นเป็นทีละคลิปทีละ part ทีละ part กันเลยกันนะฮะผมส่วนคลิปหน้านะผมจะเราจะมาเล่นตัวละครอะไรอีกสองตัวนี้นะครับผมก็รอติดตามดูนะครับแล้ววันนี้ bye bye